สวัสดีครับผมปะโต้นะครับหน้าหนาวเขียนหนาวเขียนหนาว โอ้ คั่วคั่วคั่ว ใส่ใบกะเพรา อาหารตามฤดูกาลนะครับ หลับก่อนเนาะ อืมใช่ครับตัวสองตัวกะ น่าว่าจะตำน้ำพริก โอ้นะครับนี่ปอโต้เขียดหนาวปะเนาะ บ้านไหนเมืองไหนมันมี ฤดูหนาวมาได้กินเนอเขียดนะครับ หนาวเขียดหนาว ตำน้ำพริกหวานนะครับ วันกันเนาะไปตำน้ำพริกยังเหลืออยู่นะครับนี่เก็บไว้จะตำน้ำพริก เดี๋ยวจะเอาผัดกะเพราก่อน จะห้องอย่างได้ก็แล้วแต่เนาะเอา แห้งกะผัดกะเพรากะแล้วแต่เนอะ พอเอาไว้เกี่ยวพ่อง <laughs> เอา ผัดกะเพรา เขียดอืมนะครับขอบคุณนะต่อเนอใส่ตะไคร้ให้หน่อยนะครับ นี่เป็นพริกดิบพริกหนุ่มเนอนะครับ ไผ่มักเผ็ดกระเซ็นนักเสลาย ขาดมาได้ กระเทียม นี่กระเทียมนี่เป็นกระเทียม กระเทียมไทยเนาะผมเตรียม มันเห่านะครับ บ่ม บะโลโกกากเอาแล้วนะครับเดี๋ยวไปผัดเอา มันแตกโอ้ยหอม สุขภาพใส่น้ำมันหน่อย <laughs> โอ้ยคั่วน้ำพริกนะครับมันหอม เอาเนาะ โอ้หอมละ เดี๋ยวหอมก่อนอ้าว เขียดที่เรา จับแล้ววะลงกันเลย เน้นเรื่องเครื่องเทศ อ่ะปรุงรสตามใจชอบนะครับ อ่าทำมักหวานมักเค็มอยู่แล้วก็ใส่เข้าไป อ่าเติม น้อยนะครับ น้ำมันหอยเล็กน้อย ครับแน่พอหอมพอแล้วนะครับจะไป ซีอิ๊วขาว ใส่เข้าไปครับ อ่าราดตังบนเนอะจะเป็นราดตังลุ่มมันจะมาหอม ปั๊บ เออปั๊บปั๊บ โอ้นี่เป็น กะเพราดำเนอนะครับโอ้กิน บั้มเข้าไป จะไปจิเคี่ยงจิครัวมันเนอ ของกินของว่า เอาเฮาลำว่านะครับนี่ จบ กะเพรา หายากนะครับกะเพราหน้านี้ทราบว่าเป็นแบบปลูกขายแต่ว่าในบ้านมีนะครับ โอเค เสียดายครับ ปั๊บ ทอดเข้า กะเพราเขียดหนาวนะครับ นะครับ ทำเป็นพริกไทยนะครับอ่าผักไว้โอเคเพิ่มความหอมอร่อย แน่นอนครับผม กะเพรา เขียดหนาวแล้ววันนี้ครับผมขอบคุณครับ โอ้ลองกินสักคำก่อนปัดต๊อกอันนี้ จัดจานมกใดนะครับ อื้อกะ เอ้ย